ปลาที่ไม่ได้กลับมาเล่นมานาน โลมาโรงหนังเล่นแมปตกปลา มา เริ่ม โอเคเข้าแล้ว ซึ่งไอที่ผมทำปกคลิปนะ เพราะว่าแต่ผมยังไม่ได้หรอก ไอตัวใหญ่นั่นน่ะ แต่วันนี้ผมจะได้หรือเปล่า ไปดูกัน ไป รอเข้าก่อนทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยนะ ไป มันค่อนข้างแหลกเลยอะเกม Roblox มันภาพสวยอะ ผมเคยเล่นแล้วนะ เกมนะ แมปดีไม่ใช่เกม ทำไมวะ มันลืมกัน เรียบร้อย เรียบร้อยทำไมแมปนี้ไม่เหมือนแมปที่ผมเล่นตอนนั้นเลย ผมก็ว่าแมปเดียวกันนะ โอ้ย ตกน้ำแล้วผมเล่นผิดแมปวะ อันนี้อาจจะเป็นแมปอีกแมปหนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่งเปล่า เดี๋ยวเราไปตกปลากันดีกว่า เอาใหม่ คลิกเร็วๆ เรียบร้อยได้อีกตัวแล้ว ปลาหมึกสีขาว ปลาหมึกเหรอ เอาอีกแล้ว สองนิ้วเลย เร็วได้อะไรอ่ะ ผีเสื้อทองแดง ฮะ ผีเสื้อทองแดง กดเร็วๆ โอเคได้แล้ว อะไรอ่ะ โกบีเพกมี่ อะไรวะ โกบี้เพกมีโกบี้เพกมีคืออะไร เดี๋ยวผมไปตกที่อื่นดีกว่า นี่ตรงนี้อ้า แม่งเอ้ยอากาศภูมิ เขาไปไหนผมก็จะไปนะ อะไรวะ เรียบร้อย อะไรอีก เขาเดินเข้าไปเหรอ โอ้โห ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ใช้ Robux หรือเปล่า ได้เบ็ดใหม่แล้ว แต่อาจจะ กากหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คนเล่นครั้งแรกเขาจะไปรู้เนี่ยมาด่าว่าโง่ก็ไม่ได้นะ ครั้งแรกก็ไม่ได้ดิ แต่ครั้งแรก ผมก็ยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้รู้อะไรมาก มา เริ่ม ผมไปที่อื่นดีกว่า เพิ่งมาได้เนี่ยนะ เปลือกหอยเอามาทำเบื้อ เอามาทำอะไรอะทุกคน อาจจะมีประโยชน์ก็ได้ผมอย่าเพิ่งไปด่าว่าเอามาทำเพื่อยัง ฮะ โอ้โหดีปะเนี่ย กุ้งอะไรวะ ผมมานั่งทำไมเนี่ยผมไปนอนเล่นดีกว่า นอนเล่นดีๆ ปลาตัวตลกอะไรวะ ปุ๊บ ได้ไหมโอ้ได้ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปขายดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกเกิน ทำไมแหลกขนาดนี้ล่ะเนี่ย ถ้าทุกคนอยาก ตัดต่อรูปนี่ทุกคนก็ทำได้นะครับ เพราะว่าทุกคนยังไงก็น่าจะมีฝีมือตัดต่ออยู่ ผมมีเคล็ดลับในการทำคลิปให้ครับ ถึงผมจะไม่ค่อยรู้อะไรยังไม่ตัดต่ออะไร แต่ผมก็อย่างน้อยก็บอกก็ดีกว่านะครับ แต่ในยอดวิวของคลิปผมอะ มันดูสูงผิดปกติ ผมว่ามันดูสูงแบบมันดูยอดวิวเยอะผิดปกติ เพราะจากลองไปเทียบกับครั้งที่แล้วดิไม่กี่สิบกว่าวิวเอง แต่เดี๋ยวนี้ คือแบบมีแบบยอดวิวเยอะขึ้น มากแล้วอะ ซึ่ง ขอบคุณทุกคนนะครับ โอ้ทำไมตกตรงนั้นน่ะ เอ้ยอะไรอะ อะไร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  หอยเอามา ทำอะไรนะ ก็ไม่ใช่คำด่านะอยากรู้ว่ามันทำอะไร ไม่ใช่คำด่าเลย ก็อยากรู้มันต้องใช้ทำอะไรหรือเปล่าแค่นี้นะ จบจบจบไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขึ้นมา ไม่อย่าเกือบตกอย่าตก ปึ๊บโอเค เดี๋ยวจบคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกวันหนึ่ง ซึ่งผมไม่ค่อยลงคลิปหรอกเพราะว่าผมต้องไปเรียนอะนะผมเวลาทำคลิปก็น้อยเหลือเกิน ไปแล้วบ๊ายบาย